ซิงเจียยูอีซิงนี้ฮวกไช้ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ซิเซียอยู่อีซีนี้หัวใจ
Modern Life ครับ กับ Variety ยานยนต์สำหรับคนวัยมัน เช่นคุณ ทางททบ 5 เที่ยงตรงแบบนี้เปิดมาเจอกับเรา 2 คนโยรินครับ
และฟ้าค่ะ
และตอนนี้ครับฟ้าเราอยู่ในเทศกาลตรุษจีนนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อะไรคะพี่โยริน
ขออั่งเปาด้วย
โอ้โห ขอมาสักขนาดนี้แล้วแน่นอนว่าฟ้าก็มีมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็พี่โยรินค่ะ กับกิจกรรมดีๆ ที่ฟ้าเตรียมมาในสัปดาห์นี้ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ ช่วงควรรู้คู่รถสัปดาห์นี้ฟ้าก็มีการแข่งรถยนต์ในอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจนำมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ สิทธิผลกรุ๊ปจับมือบริษัทตีเพชรอิซูซุเซลจำกัด และบริดจสโตน ร่วมกับบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ส่งนักแข่งไทย วรพจน์บุญช่วยเหลือ อดีตแชมป์เอเชียครอสคันทรีแรลลี่ 3 สมัย ลงป้องกันแชมป์ออสเตรเลียนซาฟารี 2013 หลังคว้าแชมป์รุ่น Modified Production Diesel พร้อมดึง co-driver คนใหม่ ชูพงษ์ชัยวันเป็นนาวิลุยเพิร์ธออสเตรเลีย การแข่งแรลลี่ระดับโลก Australasian Safari 2013 เป็นการแข่งขันรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ครอสคันทรีแรลลี่ รายการใหญ่ของสองทวีป ได้แก่ออสเตรเลียและเอเชีย เป็นสังเวียนหฤโหด ซึ่งต้องลุยเส้นทางกว่า 9 วัน 5,000 กิโลเมตร ในเขตรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย โดยมีนักแข่งไทยหนึ่งเดียวคือวรพจน์บุญช่วยเหลือ นักแข่งไทยประสบการณ์กว่า 30 ปี เคยคว้าแชมป์เอเชียครอสคันทรีแรลลี่มาแล้ว 3 สมัย และเมื่อปีที่ผ่านมาก็คว้าแชมป์คลาส A2.3 Modified Production Diesel ในรายการนี้ พร้อมรางวัลนักขับต่างชาติ และผู้นำทางต่างชาติยอดเยี่ยมรวม 4 รางวัล กลับมาปีนี้เปิดตัวรถคู่กายป้องกันแชมป์ All New Isuzu D-Max V-Cross 4x4 รุ่น Modified Production Diesel หรือ A 2.3 รถแข่งคันเดียวของไทยในนามสิทธิผลกรุ๊ปเอล Isuzu Bridgestone ที่มีนายวรพจน์บุญช่วยเหลือเป็นผู้ขับและนายชูพงษ์ชัยวันเป็นผู้นำทาง สามารถเข้าเส้นชัยพิชิตรางวัลแรกคือวิ่งจนจบการแข่งขันและติดอันดับท็อป 10 ได้ที่อันดับ 10 คว้าแชมป์ประจำรุ่น A 2.3 และนายวรพจน์บุญช่วยเหลือยังได้ตำแหน่งนักขับต่างชาติยอดเยี่ยมอีกด้วยฟ้าก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแข่งชาวไทยทั้งสองท่านด้วยค่ะที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับโลกและตอนนี้ก็จบลงแล้วสำหรับกิจกรรมดีๆที่ฟ้าได้นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้แต่ว่าตอนนี้ฟ้าก็เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปหาของอร่อยทานกันดีกว่าในช่วงของเด็ดกทม.
สวัสดีครับ ผม ชูพงษ์และกับคุณวรพจน์นะครับ วันนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วเราจบการแข่งขันนะครับ ในอันดับ 10 overall แล้วก็ เราชนะในรุ่น A 2.3 นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับที่ เราได้มีวันนี้โดยทางช่างครับพี่โจนนะครับกับคุณรนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับผู้มีอุปการะคุณท่านดรประจินเอี่ยมลำเนานะครับ ทางสิทธิผลกรุ๊ปนะครับน้ำมันเครื่องเอลฟ์นะครับตีเพชรอิซูซุแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือทางบริสโตนนะครับ เราหวังว่านะครับเราคงได้มีโอกาสนะครับมา ตามฝันของเราในปีหน้านะครับ ถ้าเป็นไปได้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ซินเจียอยู่อีซินี้หัวชัยอยู่กับฟ้าในช่วงของความอร่อยแบบนี้แน่นอนว่าฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับของดีของเด็ดของอร่อยในช่วงของเด็ดกทม ตามที่สัญญากับพี่โยรินเอาไว้ค่ะว่าฟ้าจะพาพี่โยรินไปตามหาไก่เพราะฉะนั้นร้านที่ฟ้าจะพาไปในวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ต้องเกี่ยวกับไก่แน่นอนแต่จะเป็นที่ไหนร้านอะไรนั้นตามฟ้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ฟ้าก็พาพี่โยรินและคุณผู้ชมมาตามหาไก่กันที่ร้านแก้วข้าวมันไก่นั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะพี่จิ๊บ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ก็คือเจ้าของร้านคนสวยของเรานั่นเองค่ะก่อนอื่นต้องถามพี่จิ๊บก่อนเลยว่าที่ร้านพี่จิ๊บเปิดมากี่ปีแล้วคะ
35 ปีแล้วค่ะ
โอ้35 ปียาวนานมากๆค่ะแล้วอะไรที่เป็นทีเด็ดของทางร้านที่ทำให้มัดใจคนที่มาทานได้ยาวนานขนาดนี้คะ
ก็คือสูตรที่เราทำตั้งแต่เริ่มต้นร้านจนถึงวันนี้เป็นสูตรเดิมมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็ไก่เป็นไก่ตอน
อืม
เราใช้ไก่ตอนใช่ที่เนี่ยจะสับไก่หนา
ไก่อันนี้เป็นไก่ตอน
แล้วก็ไม่ตบไก่
ค่ะ ค่ะ
ที่อื่นบางทีแบบว่าตบจนแบนแต่ติดเขียงเลย
ไม่ตบไก่ในที่นี้ก็คือในกรณีที่แบบว่าจะเอาใส่จานแล่แล้ว
แล่แล้วตบแล้วหั่นแล้วตบอีกทีถึงจะใส่จานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือของเราก็คือพอแล่ปุ๊บหั่นเลยแล้วก็ใส่จานแบบนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ใส่จานเลยค่ะ
และในเรื่องของน้ำจิ้มล่ะคะพี่จิ๊บ
<laughs> น้ำจิ้มก็คือสูตรของทางร้านค่ะสูตรนี้มาตลอดตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้
เป็นที่ สูตรของทางร้านหรือเปล่า อืมพี่จิ๊บพูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตลองชิมก่อนเลยนะคะลองชิมเลยนะคะข้าวที่พี่จิ๊บบอกว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้าน
ใช่ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
แหมน้องฟ้านี่ก็ตีเนียนไปเรื่อย ขอกินนู่นกินนี่ไม่คิดจะเผื่อกันบ้างเลยนะเฮ้ยซึ่งร้านแก้วข้าวมันไก่นี้นะครับคุณผู้ชมเขาเปิดมาแล้วก็35 ปีแน่โอ้โห เปิดมายาวนานขนาดนี้ไม่ต้องสืบเลยว่าอร่อยหรือเปล่า เพราะว่าจากความยาวนานที่เปิดมาตั้ง 35 ปีเนี่ยเป็นเครื่องหมายการันตีอยู่แล้วว่าต้องเด็ดจริง อร่อยจริง อย่างแน่นอนเลยแหละครับ ไก่ก็นุ่มข้าวก็นิ่มน้ำจิ้มยังเด็ดอีก ถ้าได้กินคงจะฟินน้ำตาไหลเลยล่ะครับคุณผู้ชม
น้ำซุปก็หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่ฟ้าชิมไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มไก่ทอดหรือว่าน้ำซุปรวมไปถึงข้าวมันแล้วอร่อยจริงๆคุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะมาทานของอร่อยแบบนี้แล้วล่ะค่ะร้านของพี่จิ๊บตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ถนนเทิดไทยนะคะอยู่ตรงปากซอยเทิดไทย21หน้าป้ายซอยเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็มีเวลาเปิดปิดของทางร้านเปิดวันไหนปิดวันไหนบ้างคะ
เวลาคือเปิดทุกวันค่ะเดือนหนึ่งจะมีวันหยุดวันหนึ่งแต่ว่าวันหยุดเดี๋ยวเราจะประกาศทุกเดือนนะคะมันจะหยุดไม่ตรงกัน
ค่ะ เปิดกี่โมงอ๋อ
เปิดตั้งแต่ตี 4ถึง5 ทุ่มค่ะ
ค่ะตี 4ถึง5ทุ่มคุณผู้ชมก็สามารถมาทานกันได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้พี่จิ๊บใจดีมีสิทธิ์ทานฟรีให้กับคุณผู้ชมด้วยนั่นก็คืออะไรคะ
ใช่ค่ะตอนไหนก็ได้ ค่ะ ก็คือ5สายแรกที่โทรมานะคะเราจะให้สิทธิ์ทาน อาหารในร้านแล้วแต่คุณจะสั่ง100 บาทต่อหนึ่งท่าน
100 บาทต่อ 1 ท่านเรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วอยากจะได้สิทธิ์ทานฟรี 5 สายแรกที่โทรเข้ามาในรายการจะได้สิทธิ์ทานที่ร้านแก้วข้าวมันไก่ฟรี 100 บาทนั่นเองค่ะยังไงก็อย่าลืมโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่จิ๊บด้วยเจ้าของร้านใจดีของเรานั่นเองค่ะและที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ที่นำทางแสงสว่างเจิดจรัสให้ฟ้าได้มาทานของอร่อยแบบนี้นั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วล่ะค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการโมเดิร์นไลฟ์ค่ะ และช่วงนี้พี่โยรินมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
ถูกต้องแล้วนะครับ นอกจากกิจกรรมดีๆที่ทางโตโยต้านำมาฝากนะครับ ผมยังพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่จังหวัดนครนายกด้วยถ้าพร้อมแล้ว ลุยพร้อมกันในช่วงของ Happy Today by Toyota ครับ
I think you know.
ช่วง Happy Today by Toyota
When the vision you have gets blurry, you don't have to worry, I'll be your eyes. That's the least I can do, 'cause when I felt
มาแล้วครับในช่วงของ Happy Today by Toyota นะครับ เจอกับผมโยรินเจ้าเก่านะครับ แน่นอนฮะว่าต้องมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ Toyota นครนายกนะฮะ แต่ตอนนี้ครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหนึ่งที่มาแนะนำด้วย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้น ไปติดตามกันเลย
I'm sorry that my hair's so wet. I'm sorry, girl, but have we met before? It's not something that I'd forget. Come on, baby, take
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องต้นไม้นะฮะคงหนีไม่พ้นกับแหล่งไม้ประดับรังสิตคลอง 15 ศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับอำเภอองครักษ์ที่เป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ และเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับที่ได้รับการคัดเลือกและเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวตามโครงการ Unseen Thailand น่าสนใจมากครับที่นี่เป็นมุมมองใหม่วิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรม รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเส้นทางแห่งความสุขที่ทุกคนต้องแวะมาก่อนเดินทางกลับหรือเดินทางไปเที่ยวชมสถานที่อื่นๆครับ
I wanna do is hang with you every day. It's summer shade. All I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, yeah, yeah. I just wanna be your man. I just wanna see you dancing. I take you to the south of France, watch the fireworks tonight. Ooh yeah.
เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมเอาไว้นะฮะว่ารังสิตคลอง 15 ครับถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมนะฮะไม้ดอกไม้ประดับที่เยอะมากๆนะฮะนี่แค่มา1ร้านนะฮะยังเยอะขนาดนี้นะครับกว่า 100 ล้านตลอดเส้นทางนะฮะและตอนนี้ครับไหนๆแวะมาที่นี่ทั้งทีฮะก็ต้องเลือกไปฝากที่บ้านสัก1ต้นแล้วกันนะฮะเอาเป็นต้นเฟื่องฟ้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวต้นนี้กลับไปปลูกที่บ้านดีกว่าครับ
Oh yeah, all I wanna do is hang with you every day. In summer shade, all I wanna do is be with you, be with You. Oh yeah, yeah, yeah.
อะไรหมดเวลาแล้วเหรอยังเดินชมกันไม่ทั่วเลยไม้ดอกไม้ประดับที่นี่เขาเยอะจริงๆอะไรนะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มีกิจกรรมดีๆของโตโยต้าเหรอ มาไป
It's the least I can do, 'cause when I fell, you pulled me through. So you know that I'll carry you, I'll carry you, I'll carry you. So you know that I'll carry you, I'll carry you, I'll carry you.
และตอนนี้นะครับผมก้าวเข้ามาอยู่ในงานของโตโยต้านครนายกแล้วนะครับไปเริ่มต้นบนเวทีก่อนก็จะมีดาราศิลปินมามอบความสุขนะฮะส่วนด้านล่างก็จะมีบูธเกมสนุกสนานนะครับมาแค่มือเปล่าคุณได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปบ้านเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ
To center, you know that I know the real you. And when the vision you had gets blurry, you don't have to worry, I'll be your eyes. That's the least I can do, 'cause when I fell, you pulled me through. So you know that I'll carry you, I'll carry you.
นะฮะนี่คือความพิเศษนะครับที่ทางโตโยต้านครนายกนะฮะเอามามอบให้กับแฟนๆโตโยต้านครนายกกันนะครับด้านหลังผมบนเวทีนี่คือไอซ์ศรัณยูวินัยพานิชนะฮะแต่มาด้วยสาวสวยอย่างบีมพิชยาครับที่จะมาร่วมมอบโชคในครั้งนี้ด้วยครับ
ตา ฉันก็พอรู้แต่เธอทำเป็นเก่งไม่สนใจแล้ว อย่าเล่นตัวหากเธอชอบชูไม่ต้องรอ อย่าเล่นตัวอย่าตัวฉันรับรองเปิดใจจองแค่เธอคนเดียว ก็ คอยเดียวอยากจะเดียวเธอมาไม่บอกทั้งตัวและใจ ไม่รักฉันจะรักไม่สนฉันจะสนโตเป็นเหตุผลของใจ
ผูกตรงอยู่สักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลามองดวงน้ำที่เคยกระทบตา ดูฉันไป เรื่องในหัวเอาใครร้องได้ช่วยกันร้องเร็วฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนตกเป็นพายุหรือลมลอยปลิวไปแค่นั้น เคยเดินตามหานานไม่ได้ไกลที่ไหนแค่นี้เอง
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของความสนุกสนานในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าสนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วงของ Happy Today by Toyota นะครับส่งกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ
You pull me through, so you know that I'll carry you, I'll carry you, I'll carry you. So you know that I'll carry you, I'll carry you, I'll carry you. Like you've been running for hours and can't catch your breath. The demons are screaming so loud in your
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมเฮงๆรวยๆกิจการเจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองครับ
และกลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ โมเดิร์น ไลฟ์ ทุกวันเสาร์ทางช่อง 5 เวลาเที่ยงตรงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ